พบกับขนมปังหน้าตาน่ารัก รสชาติดีดี แล้วก็มาจากฝีมือเชฟที่มีความสุขมากๆในการสร้างสรรค์ผลงานนี้ สุขแบบไทยใจพอเพียง ชวนทุกคนไปเติมความสุขจากขนมปัง ฝีมือของผู้ชายที่หลงไหลในรสของขนมปัง และกลายเป็นอาชีพที่รัก ในกลุ่ม Facebook โลกของขนมปังไม่มีใครไม่รู้จักครูโจ๊กค่ะ เพราะว่าครูโจ๊กก็คือเจ้าของสูตรของขนมอบหลายๆอย่างที่แบ่งปันในกลุ่มจนกลายเป็นที่รักของทุกๆคน วันนี้ครูโจ๊กอาจจะไม่ได้มาแบ่งปันสูตรของขนมปังนะคะ แต่ว่าจะพาเจ้าหมีแล้วก็เจ้าหมาชิบะเหล่านี้มาเล่าถึงเรื่องราวดีๆในชีวิตของครูโจ๊กให้เราฟังค่ะ ว่าจุดเริ่มต้นเกิดจากความอร่อยที่จำได้ของขนมปังไส้กรอกหน้าโรงเรียน ฝังใจเด็กคนหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็ทำให้กลายเป็นครูโจ๊กในวันนี้ค่ะ
ผมชอบกินขนมปังมากเลย
ขนมปังที่อร่อยที่สุดตอนเด็กคือ
ขนมปังไส้กรอก
เพราะว่า
มันมีทั้งแป้งมันมีทั้งไส้กรอก
จากขนมปังไส้กรอกที่พ่อซื้อให้กิน รู้ตัวอีกทีกลายเป็นคนทำขนมปังไปแล้ว ทำทุกวันไม่เบื่อยิ่งทำยิ่งสนุก ยิ่งทำก็ยิ่งรัก ทุกๆวันที่อยู่หน้าเตาก็คือชีวิต แล้วก็ทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ในแต่ละวันครูโจ๊กจะทำขนมปังเองทุกเมนู ทั้งคิดสร้างสรรค์ให้มีรูปแบบใหม่ๆ แล้วก็เปิดร้านเล็กๆ มีภรรยากับลูกสาวทำหน้าที่ช่วยกันส่งต่อความอร่อย ใครเป็นขาประจำก็จะต้องลุ้นด้วยว่าแต่ละวันจะได้กินขนมปังเมนูอะไรบ้าง หรือว่าใครอยู่ในกลุ่มโลกของขนมปังใน Facebook ก็จะคอยลุ้นว่าจะได้เห็นขนมปังหน้าตาน่ารักน่ารักแบบไหนจากฝีมือครูโจ๊กอีก เพราะว่าทุกๆวันก็จะคิดสูตรคิดหน้าตาของขนมปังอย่างไม่ค่อยจะซ้ำเดิม ความอร่อยและความน่ารักที่ได้รับก็เลยหลากหลาย คนกินก็ช่วยกันลุ้นว่าเอ๊ะวันนี้จะได้กินขนมปังรสไหนกันนะ แต่ว่าสุขแบบไทยใจพอเพียงกับเราไม่ต้องลุ้นนะคะ เพราะว่าโอ๊ตกับทีมงานสุ่มมาให้แล้ว เราจะได้เจอเมนูขนมปังสุดน่ารักที่ครูโจ๊กกระซิบบอกว่าอร่อยและถูกใจแน่นอน ไม่อยากจะคุยนะ เราได้ชิมแล้วอร่อยจริงๆ
วันนี้เราจะชวนทุกคน มาเลี้ยงหมาชิบะกันสักแบบ สองสามสี่ห้าแปดตัวก็ยังได้นี่ชิบะของเรา เหมาถาดน่ารักไหม
Yeah.
นี่ เลี้ยงหมดเลยกินหมดเลยว่างั้นชิบะไก่หยองน่ารักไหมอันนี้ก็คือเหตุผลที่ทำให้เรามาที่นี่นะเนี่ย มาตามหาแล้วจริงๆวันนี้ก็คือไม่ได้มีแค่ชิบะด้วยมีหลายสายพันธุ์หมีหมูเวสตี้
ผมผมคิดของผมนะผมใส่
ใส่หัวใจลงไปด้วย
อืมใส่ใส่ในความ
ความรู้สึก
อืมความรู้สึกใส่สิ่งที่มันเป็นตัวตนของเราอ่ะอยากให้ขนมเรามันมีชีวิต
อ่า
มันดูแบบให้คนกินเปิดออกมาแล้วแบบเศร้าๆอยู่ก็มีความสุข
รับรับ
เพราะความน่ารักของน้องหมีน้องชิบะที่ดึงดูดให้ทั้งโอ๊ตและทีมงานต้องมาหาน้อง ก็ไม่ผิดหวังด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีชีวิตจริงเลยอะ แล้วพอได้กินนะ อื้อหือ ไม่ใช่แค่น่ารัก ทั้งหอมทั้งนุ่ม อร่อยมากๆ
ขนมปังผมอ่ะเขาชอบหรือชื่นชมเนี่ยคือมันไม่เหมือนขนมปังทั่วไป เออคือผมมันมีความเป็นตัวตนของผมครับซึ่งมันจะมีรูปแบบมีหน้าตาอะไรที่อย่างบางคนเขาบอกอ่ะเห็นโพสต์รู้เลยว่าโพสต์เนี้ยของผม
อ๋อเหรอ
อ่าเรื่องความตึงเรื่องความเนียนเรื่องความแปลกอ่าหลักๆเลยนะครับที่คนสั่งเยอะๆจะเป็นชิบะ
ชิบะ
นะครับตัวนี้เลยหมาสองสีนะที่มา
ค่ะ
ที่มามากกว่าหมาก็จะเป็นหมีครับ
อ่าฮะ
เป็นหมีแล้วก็มีหลายพันธุ์ครับมีปั๊กมีเชาเชาตัวตนของผมคือขนมปังผมอยากสร้างความแตกต่างมากกว่าอยากให้ขนมปังที่มันมีความแตกต่างเพิ่มขึ้นมา อืมให้มีความน่ารักให้มีความสร้างรอยยิ้มให้ให้หลายๆคนได้ได้เยอะครับ
อ่าฮะ
นี่แค่ได้มองก็เหมือนน้องยิ้มให้ด้วยอ่ะ นี่คือความพิเศษที่เกิดจากความตั้งใจ ครูโจ๊กใส่ใจลงไปในทุกรายละเอียดของขนมปังทุกชิ้นเลยค่ะ คิดว่าใครได้ชิมก็ต้องรู้เลยว่าชัดเจนมากๆ
อันนี้น้องยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ
นะบอกแล้วเรา
ก็ได้แค่หน้าก่อน อีกนิดนึงก็จะมี อีกนิดนึงจะมีอะไรคะครู จะมีตา
ครับเดี๋ยวจะแต่งตาด้วยช็อกกับจมูก
อ๋อมีจมูกด้วย
ใช่
ตัวนี้พิเศษก็คือว่าเป็นสองสีใช่ไหมคะที่ครูบอกอ๋อ
ใช่ครับ อันนี้ต้องมีสองสีที่บัตรเป็นหมาสองสี
แหมวันนี้เรามีโอกาสได้ลองแต่งหน้าน้องกันด้วยนะคะ เพราะว่าครูเปิดโอกาสให้พวกเราได้ลอง มาดูกันนะคะว่าขนมปังหมีหมูหมาของใครระหว่างโอ๊ตกับทีมงานจะออกมาได้คือกว่ากัน
เนี้ยคะ
ทีนี้ผมจะแต่งจมูกใส่ตาเฉยๆเองไม่มีอะไรง่ายๆเลย
อ๋อค่ะ
ง่ายๆเลย
แต่ถ้าชิบะตาโตก็
ได้เราก็ทำ
ก็ทำด้วยนะ
ได้ได้
<laughs> โอเค เดี๋ยวครูจะทำชิบะตาโตให้ดู
ได้ได้โอเคนะเดี๋ยวผมจะให้แต่งเห็นไหมพยายามลากให้มีเส้นลงนิดนึงมันจะได้เหมือนเส้นจมูกอ่า
เอาตาโตหน่อยนะ เหมือนจมูกอ๋อ ที่มันมีตรงกลาง
ใช่ครับเห็นไหม
โอเค
อ่าลองดูครับทีนี้อ่า
มีชิบะแบลอุ้ยอันนี้ออกเป็นแนวหมีหมีหน่อยหน่อย
อ่า
น่ารักจังเลย
อ่าได้
แหมมาดูฝีมือน้องหมีจากข้าพเจ้าบ้าง <laughs> ครูทำแล้วไม่ยาก ตาจมูกปากนะเราลองบ้างสิ
อ่ะครูบอกว่าอะไรนะ
กดนิดนึงอ่ากดลงไปเลยใช่ครับ
กดนิดนึง อ๋อแค่นี้
จ้านั่นแหละมันจะได้มัน
แล้วก็ใส่ตา
อ่าใส่ตาดูที่อ่า
โอ้น่ารัก
คนทำน่ารักแค่ไหนเขาก็จะน่ารักออกแค่นั้นน่ะ
เอ่อ หมีตัวนี้นะคะ อ๋อ ดิฉันขอบอกก่อนว่าไม่ใช่ฝีมือดิฉันนะคะ ให้ท่านทายว่าใครเป็นเจ้าของหมีตาฉ่ำตัวนี้
อันนี้หมีแบบว่าว้ายหมี
หมีแบบโดนไอ้นี่หมีแบบ
<laughs> วีค่ะ วีค่ะ วีหมีกำลังร้องไห้ตัวเนี้ย
หมีแบบโดนบังคับอ่ะ
ขี้มูกยืดด้วยเวลาร้องไห้อะ นั่นคุณคะ
เราไม่ต้องไปซีเรียส
เราไม่ต้องไปซีเรียส
มีขนตาด้วย
สนุกกับการได้คิดและออกแบบ แล้วก็สุขกับการพัฒนาขนมปังให้เป็นมากกว่าขนมปัง สิ่งที่ครูโจ๊กพูดเสมอก็คือว่าเวลาทำขนมปังก็ทำมาจากความรัก
ผมว่ามันเป็นมากกว่าชีวิตผมอะ
อืม
เพราะว่าชีวิตผมมันก็มา ตอนนี้ก็เกินครึ่งชีวิตแล้วที่เหลืออีกครึ่งชีวิตผมก็ขออยู่กับขนมปังของผมแบบนี้แหละผมขอทำขนมปังที่มันเป็นตัวตนของผมจริงๆออกมาให้มันต่อเนื่องตลอดต่อไปการทำขนมปังหรือเบเกอรี่ส่วนใหญ่หลายๆคนอ่ะไม่ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยแต่สำหรับผมนะครับถ้า มีปัญหาหรือมีคำปรึกษา ถึงจะเป็นใครก็แล้วแต่นะถ้าทำเกี่ยวกับเบเกอรี่เกี่ยวกับขนมปังเป็นหลักอะไรเงี้ย ผมให้คำปรึกษาทุกคนคุณเอิร์ธ
นอกจากชอบทำขนมปังแล้วครูโจ๊กก็ชอบแบ่งปันความรู้ในการทำขนมปังเหมือนที่เล่าให้ฟังด้วยนะคะ ตลอดการพูดคุยก็เห็นครูเล่าถึงการทำขนมปังอย่างมีความสุข และก็สนุกกับการทำขนมปังในแบบต่างๆ เพราะว่าครูโจ๊กบอกว่าผมรักในทุกอย่างที่เป็นเบเกอรี่ โดยเฉพาะขนมปัง
ผมไม่ได้เป็นเชฟ
อ๋อ
นักวิชาการอาจารย์ครูผมก็แค่ คนทำขนมปังจากประสบการณ์ของผมผมแก้ปัญหาได้ด้วยประสบการณ์ที่ผมมี อืม
อืม
จริงๆผมให้คำปรึกษาทุกคนครับถามว่าเราทำแล้วเราได้อะไรมัน
เนาะ
ถ้าเรื่องเงินอ่ะทุกคนอยากได้หมดเลยมันไม่ใช่ตัวตั้งอ่ะมันเป็นแค่ตัวแปรมันเราไปแปรเป็นอย่างอื่นอย่างอื่นได้สิ่งใดที่เราพอที่เราคิดว่าเราแบ่งเขาได้อ่ะผมก็เราก็แบ่งไปมันมีหลายคนบอกผมว่ายิ่งให้ มันยิ่งได้ อันนี้ผมเชื่อเพราะฉะนั้นการแบ่งปันอ่ะมันมันง่ายคุณเอิร์ธ นะทำดีมันทำง่ายมากเลยทำให้คนรักเรามันง่ายมากเลยการทำในสิ่งที่เป็นเราเนี่ย
ก็คือแล้วจากพนักงานออฟฟิศอะนึกยังไงถึงมาทำขนมปัง
ชอบเลยครับคุณเอิร์ธผมชอบกินขนมปังมากเลย ตั้งแต่เด็กเลยผมผมคือแบบคือเป็นขนมที่มันมันกิน
เพราะอะไรคะเพราะอะไร ขนมปังที่อร่อยที่สุดตอนเด็กคืออะไร
ขนมปังไส้กรอกเหมือนตอนแรกอ่ะเหมือนมีคนเขาซื้อให้เรา
ครูให้ พ่อซื้อ อ่าฮะ
นะฮะซื้อมาฝากเราสมัยเด็กๆจะมีแบบ ญาติพี่น้องกลับจากจากจากกรุงเทพซึ่งเราเป็นคนเด็กต่างจังหวัดไงเด็กจังหวัดสิงห์บุรีพอกลับมาเขาจะมีติดถุงติดอะไรมาแบบซื้อกินบนรถทัวร์หรืออะไรเงี้ยเราก็กินคือมันไม่ใช่ราคาแพงครับแต่คือเราได้กินแล้วเออมันมันอร่อยอ่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งมันเป็นขนมปังธรรมดาเลยแล้วไส้กรอกก็แบบไส้กรอกแบบ
อ่าแดงแดง
อืมนั่นแหละแล้วเรากินแล้ว
บ้านๆ
ทีนี้
แต่
เราชอบตลอดเลยพอเรามีโอกาสได้เข้าทำงานในกรุงเทพเราเริ่มโตเราก็จะไปเดินตามห้าง เราก็ไปดมกลิ่นร้านไหนแล้วเราก็จะซื้ออย่างละชิ้นนะชิ้นนี้จนกลายเป็น ความสู่การ
หลงไหล
หลงไหลความชอบความรักความความชอบกินสู่ความชอบทำ
<chuckles>
ก็เริ่มศึกษาเริ่มเรียนเริ่มทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ
แล้วก็คิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสูตรทุกสิ่งทุกอย่างลดขั้นตอน มาเป็นของตัวเราเอง
อ๋อ
ถึงทุกวันนี้
ก็เหมือนของโอ๊ตก็คือข้างบ้านเขาทำเราก็ได้กลิ่น
อืม
แล้วตอนนั้นแบบเหมือนกับว่าเราก็ยังอยู่กับแม่เนาะ แบบเหมือนกับว่าเราไม่ต้องมาเรียนหนังสือต่างกรุงกรุงเทพอย่างเงี้ย
อืม
มันก็คงมีความสุขตรงนั้นแหละ ของโอ๊ตอ่ะ
ขนมปังมันจะมีเอกลักษณ์ของกลิ่นของมันครับกลิ่น อย่างคนมาเรียนเนี้ยเราจะรู้เลยว่าเขาเขาเรียนเพื่ออะไรเขาตั้งใจมาเรียนแค่ไหน
อ๋อ
เราจะรู้เลยจากมือที่เขาจับแป้งจากมือที่เขา ผมจะรู้ผมผมจะมีเซนส์ผมจะไปไกลคนนี้มันจะไปไม่ไกลคนนี้
<chuckles>
เรารู้ นะครับมันมีเซนส์
บอกว่าพอมันเริ่มขึ้นน่ะ แล้วมันแบบ มันก็โอก็บอกเนี่ยลูกเราลูกเรา
เวลาแป้งขึ้นเวลาอบเวลาได้กลิ่นเวลายิ่งมานั่งชื่นชมผลงานตัวเองเนี้ยบางทีก็
เนาะ เราก็ไม่ได้กินอะไรมันมากหรอกใช่ไหมครู
อืมแล้วเวลาที่สำคัญที่สุดคือเวลาลูกค้าได้รับของแล้ว
อ่า
มันจะมีคอมเมนต์
feedback เขา
โอ้บางคนบอก
น่ารักมากเลย
พูดเป็นไอ้อัดเสียงออกมาว่าแบบ แล้วก็บอกว่าพิมพ์ไม่ทันอะไรประมาณแบบตื่นเต้นน่ารัก
คนทำก็แบบ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันมันน่ารักจากอะไรนะผลักดันให้เราทำได้มากขึ้นไปอีกนะครับ
โอ้ฟังแล้วรู้เลยนะคะว่าทุกชิ้นทำมาจากความตั้งใจ แล้ววันนี้ <laughs> ไหนๆเราก็มาทั้งทีแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้ชิมอย่างเดียวเพราะว่าครูโจ๊กทำซาลาเปาให้ชิมด้วยนี่หมูสับถั่วแดง เดี๋ยวพักกันสักครู่ ช่วงหน้ามาชิมซาลาเปาให้ดูนะจ๊ะ พักกันแป๊บหนึ่งนะ กลับมาช่วงนี้ได้กลิ่นหอมๆของซาลาเปา ขอชิมก่อนเลยมับ ดูจากสีหน้าเดาได้เลยใช่ไหมว่าอร่อยแค่ไหน แต่ถ้าใครอยากทำกินเอง ลองทำตามครูแนะนำได้เลย ปึ้ง
ครับตัวนี้แป้งซาลาเปาที่เราพักไว้ครับแป้งที่เราพักได้มันจะต้องแฟบลงไปแบบนี้นะครับเราจะมาตัด ตัดแบ่งนะครับเห็นไหมครับเหมือนเดิมเลยกดลงไป แป้งที่ดีกดลงไปมันต้องราบไปกับพื้นอย่างนี้ครับตัดตัวนี้ตัดหกสิบกรัม อ่าเจ็ดสิบกรัมเจ็ดสิบกรัมอ่า บวกบวกนิดนิดไม่เป็นไรแต่ให้อยู่ในเจ็ดสิบเห็นไหมมันจะพอดี ครับขัดเผื่อนิดๆจับยัดไส้หมดเลยครับเห็นไหมครับ ซาลาเปาเขาต้องยัด เห็นไหมเมื่อกี้ขนมปังคลึง แต่ซาลาเปาเราต้องยัดนะครับถ้าเป็นขนมปังเราจะคลึงอย่างนี้ได้เลยนะครับแต่ซาลาเปาห้ามนะครับ
ทำไมอะคะ
ซาลาเปาเราต้องทำแบบนี้ก่อนจับยัดก่อนครับ เขาจะได้มีชั้นแป้งเวลาเราฉีกมันจะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นผิวแป้ง ซาลาเปาใช้เวลาน้อยครับ ครับนี่เราใช้ผ้าขาวปิดไว้นะครับปิดแป้งไว้เลย
ไม่ให้มันชื้นหรอไม่ให้มันแข็ง
อ่าแล้วก็พ่นน้ำ
เรียกกัน
อ่าพ่นน้ำเลย ความชื้นมันจะช่วยให้แป้งไม่แห้ง ผมจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนตัก จะพอดีครับ นะครับจับจีบ ครับ นี่ละ แป๊บเดียวครับถ้าทำจริงๆผมเสร็จไปหลายรอบแล้ว อันนี้ต้องให้เห็นภาพเห็นไหมครับ จีบง่ายๆเลยครับหอมครับหอมบางทีนะเดี๋ยวเย็นๆในหมู่บ้านเขาเดินมามาซื้อกันครับ
นอกจากอร่อยแล้วเราสัมผัสได้แน่นอนความรักความชอบ ถึงอยู่เบื้องหลังแต่ว่ายืนอยู่หน้าเตาทุกวัน กับขนมปังเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นมา ยี่สิบ กว่าปี แล้วก็พยายามพัฒนาให้ได้ขนมใหม่ๆ ครูก็ไม่เบื่อไม่ท้อ แล้วก็มีใจที่ยึดมั่นครูบอกว่ารักในอาชีพ แล้วก็รักในสิ่งที่ทำ นี่แหละค่ะความสุขง่ายๆของพวกเราที่สุขแบบไทยใจพอเพียง พามาให้ทุกท่านได้สัมผัส อย่าลืมนะคะ อยากลองชิมขนมปังที่ไม่ใช่แค่น่ารัก หมี หมู หมา ชิบะ หรือหมาตัวอื่นๆ ครูโจก็ทำได้ แล้วก็ทำให้คนที่ได้รับมีความสุข ไม่แพ้กับคนที่อยู่หน้าเตาอบเลย สุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวติดตามเรื่องราวอื่นกันต่อค่ะ